เดินสยามมีแต่ของกินแพงๆบุฟเฟ่ในโรงแรมโนโวเทลคุ้มกว่ากินข้างนอก
มี แต่ คุ้ม เฮ้ยจริงดิ
ก็เริ่มต้นแค่ 599 Chinese บุฟเฟ่โคตรพรีเมียม
ใช่
กุ้งแม่น้ำใหญ่เท่าจานแบบผ่าหัวได้ไม่อั้น
กิน
หมูหันสไตล์ฮ่องกง หรือจะปิ้งปักเกร็ดเอ้ย เป็ดปักกิ่ง หมูแดงและหมูกรอบสูตรฮ่องกงแท้ๆ อันนี้บอกเลยกรอบหน้าสั่น เป็ดย่างฮ่องกงจานนี้คือดีมาก และเด็กอ้วนต้องถูกใจสิ่งนี้ข้าวหยก เมนูนี้หากินบุฟเฟ่ยากนะ ลายอาหารจีนเขาก็มีให้เลือกเพียบ สาย clean เขาก็มีผักให้เลือก ถ้ากลัวไม่อิ่ม มุมนี้จัดไปเลยจุกๆ ยังไม่พอ ในโซน Live Station อาหารจีนเขามีให้เลือกครบทุกรูปแบบ และใครที่ชอบกินกุ้งแม่น้ำยังไงก็คุ้มครับ ยังไม่จบ มาต่อกันที่โซนติ่มซำเปิดเข่งให้ดูแล้วร้อนกันไปเลย มีให้เลือกเป็น 10 อย่างเลยนะ ใครที่ชอบของทอดก็มาทางนี้ Chinese บุฟเฟ่ทั้งทีก็ต้อง
ใช่
happy กันหน่อย
เออยังไม่อิ่มอีกเหรอวะ
ยังอิ่มไม่ได้ มาต่อกันที่ซุปร้อนๆกระเพาะปลาน้ำแดง
ไม่ กับ
ต้มซุปไก่ดำ และเมนูอื่นๆอีกเพียบถ้าจะเอาให้ครบคลิปนี้คงยาวเกินไป
ถ้า
และนี่คือไฮไลท์ของตัว 899 เขาจะมีคลิปให้เรามาวางตามเข่งต่างๆ
เขา
เอาไว้สั่งเมนูเทพๆแบบไม่อั้น กุ้งแม่น้ำเผาเกลือตัวใหญ่ๆผ่ามาให้แบบนี้ แล้วดูมันกุ้งเยิ้มๆดิ เอาโปะลงบนข้าวร้อนๆนะคำแรกถึงสมองคำที่สองถึงสวรรค์ไว้ให้ จะบอกว่ากุ้งตัวใหญ่ที่นี่คือดีมากอะเนื้อเยอะเนื้อฉ่ำแต่ถ้า 599 ตัวไม่เล็กนะครับ แต่ต้องใช้มือแกะเปื้อนนิดหน่อย และอันนี้คือ the best เป๋าฮื้อตุ๋นเนื้อปูที่มอบให้กับพรีเมียม 899 เท่านั้น เป๋าฮื้อหนึบๆที่เคี่ยวมากับน้ำซุปกลมกล่อมอือหืออันนี้เด็ดจริงว่ะ และหมูหันก็เป็นอีกไฮไลท์ เป็นสไตล์ฮ่องกงนะครับ กินกับหมั่นโถและผักดอง มีคาวแล้วต้องมีหวาน ทั้งเค้กและผลไม้ บัวลอยน้ำขิงก็มา เห็นราคาแบบนี้วัตถุดิบเขาเกรด A นะครับ ไม่ต้องถามเรื่องความคุ้มค่า รอบหน้าว่าจะพาไปกินทั้งบ้าน Chinese บุฟเฟ่ติ่มซำและกุ้งแม่น้ำมาจัดกันได้ทุกศุกร์เสาร์อาทิตย์ที่โรงแรม Novotel Siam Square ถ้าชอบเรื่องราวดีๆแบบนี้กดติดตามช่องเราไว้เลย